สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กค่ะ จิบชาดูหนังที่ชอบกับคนที่ใช่บึ้ยคอนเซปต์นี้ เลิศที่สุด ลูกค้าบอกว่า พี่ตุ๊กหนูอยากได้เอ่อ ทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง ย้ำว่าต้องเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะพี่ ไอเราก็เลยตอบโจทย์ว่าเออเฮ้ย เอาไงดีวะ อ๋อ เอาแบบนี้ดีกว่า จิบชา มันเหมือนกับเป็นยามว่างๆอะเนาะ เราก็จะต้องมีแบบมีชาสักแก้วหนึ่ง แล้วก็เอา ข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ทุเรียนตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้าเลย แต่ทั้งหมดคือกินได้หมดเลยนะจ๊ะ รอบนี้ นานๆทีจะได้ใช้ ส่วนช้อนกับส้อมเนี่ย อันนี้แบบไวมาก สั่งในสีส้มจ้า สั่งเมื่อวานได้วันนี้อ่ะ เอากับเขาสิแบบตอนแรกว่าจะเฮ้ยสงสัยต้องเป็นช้อนแบบว่า ช้อนตักเค้กอะ ส่วนอันนี้นานแล้วค่ะ ได้มันนานมากแล้ว ทำอยู่ครั้งเดียว ตอนนั้นโอ้โหแบบ พอเห็นแม่พิมพ์ตัวนี้แล้วมันจึ้งเลยอะ เฮ้ยคือสวยมาก นี่ เทชาไป โอ้โห พี่ตุ๊ก ประหยัดเกินไปไหมเนี่ย นิดนึง ตามด้วยน้องหมีน่ารักอ่ะ อุ๊ย ตายแล้ว มีตำหนินิดนึง แกะออกสิคะ ไม่มีปัญหาค่ะ วุ้นเราสามารถซ่อมแซมได้แกะออกได้นะจ๊ะ นี่เลย ข้าวเหนียวมะม่วงของจริง อย่าถามว่าพี่ตุ๊กมูนเองหรือเปล่า ไม่มูนค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ กับข้าวทำไม่เป็นเลย ทำเป็นอย่างเดียวคือวุ้น รูปแบบก็ดูไปเรื่อยๆ จัดแต่งให้มันแบบว่าเออตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้าเป็นใช้ได้ ส่วนจะเหมือนใครหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่นะจ๊ะ เพราะว่าแม่พิมพ์เหมือนกันทั่วโลกเลย มันอยู่ที่ไอเดียของแต่ละคน เน่ๆๆๆๆนำเสนอ ถ้วยชานี้สามารถทานได้ทั้งหมดเลยนะครับ วุ้นมะพร้าวยั่วๆกันไปเลย มีน้องหมีกำกับ ขอบอกว่าน้องหมีนี่ต้องเสียบไม้นะจ๊ะ พี่ตุ๊กเสียบไม้ไว้ บอกลูกค้าไปเลยว่าเสียบไม้จ้า ตกแต่งเอ๊ะ มันจะเยอะไปไหม หรือว่าจะยังไงดี เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวมันไม่มีที่วางช้อนไงจ๊ะ เลิศ เลิศที่สุด ขอบอกว่าก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยส่งไปให้ลูกค้าดูแล้วลูกค้าบอกโอเค happy เลิศค่ะพี่ตุ๊กบอกขอบคุณค่ะ เท่านั้นพี่ตุ๊กก็พึงพอใจแล้ว ลูกค้าชอบลูกค้าสั่งแล้วสั่งอีกก็โอเค อันนี้ไปกทมนะจ๊ะ love love ทานให้อร่อยนะคะ แล้วมาสั่งกันใหม่นะ